ขออนุญาตนะคะกราบเรียนก่อนเลยว่า คือถ้าไม่เก่งเรื่องหวยไม่รู้จะเก่งด้านไหนแล้วอาจารย์เป็นหัวหน้าภาควิชาสถิติ ลอตเตอรี่นี่มันก็เป็นหนึ่งในสถิติถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นป๊อปอะนึกออกไหมมันเป็นป๊อปความน่าจะเป็นใช่ไหมความน่าจะเป็นเพราะฉะนั้นความน่าจะเป็นต่างๆในโลกล่าสามโลกใบนี้กำหนดทิศทางได้หรือไม่อย่างไรขอเสียงปรบมือและพบกับอาจารย์เรื่องหวยจะรวยหรือไม่
ใช่ ขอบคุณครับ พิธีกรนะครับ วันนี้ต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่า ไม่ได้มาใบ้หวยนะครับ มาชี้แจงอะไรบางอย่างนะครับ และเมื่อกี้ที่โบกมือวันนี้ถ้าผมเห็นผมโบกมือหรือผมเดินเซเซนิดหน่อยเนี่ยก็ไม่ใช่ใบ้หวยนะครับอย่าไปตีเป็นตัวเลข เพราะว่า บังเอิญที่จุฬาเพิ่งสอบเสร็จเมื่อวันศุกร์นะครับแล้วก็ เพิ่งตรวจข้อสอบกันเสร็จแล้วก็เมื่อวานนี้ก็เพิ่งได้รับการแจ้งว่าให้ขึ้นมาพูดอะไรให้ พี่น้องฟังนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ คงจะพยายามทำเท่าที่ทำได้นะครับเพราะว่ามีเวลาแค่คืนเดียวเท่านั้นเอง ก็ พอมองไปแล้วนะครับ ก็คงขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่รักทุกคนนะครับที่มีเกียรติ ผม มีความยินดีจริงๆนะครับ แล้วก็ ครั้งนี้ก็อาจจะเป็นครั้งแรกที่ได้ใกล้ชิดประชาชนจริงๆนะครับเพราะชีวิตก็อยู่กับ ลูกศิษย์ลูกหาเป็นส่วนใหญ่นะครับแม้ว่าจะ เล่นการเมืองในมหาวิทยาลัยบ้างนะครับก็อยู่มาสักแปดสมัยนะครับเพราะฉะนั้นก็พอทราบดีว่าพี่น้องก็คงอยากทราบอะไรบางอย่างเพราะฉะนั้นวันนี้ก็คงจะมาพูดเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลแล้วก็มีการไปทำให้เป็นหวยนะครับ ออขอรู้จักอะไรกับพี่น้องสักนิดหนึ่งนะครับ ใครเคยถูกรางวัลที่หนึ่งบ้างครับ รางวัลเลขท้ายสามตัวล่ะ เลขท้ายสองตัวล่ะ ถูกบ่อยไหมครับ เวลาเราถูกเราก็พูดว่าเราถูกใช่ไหมครับแต่ว่าเราไม่ถูกถูกกินเราก็เงียบใช่ไหมครับ แบงงวดที่ฮือฮาก็คืองวดที่แล้วใช่ไหมครับ ที่เพิ่งผ่านมาเพราะ มีคนเซเซปุ๊บแล้วก็ปุ๊บก็ออกมาสี่ศูนย์สี่กับเจ็ดเก้า แล้วใครได้เลขเด็ดงวดนี้บ้างครับ แบงก์ก็เรียกว่าเป็นคนโชคดีประการหนึ่งนะครับ เพราะว่า โอกาสหรือความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็นก็คือความเป็นไปได้นะครับเช่นพระอาทิตย์ขึ้นแน่นอนอย่างนี้เราไม่ค่อยสนใจมากเพราะยังไงก็โอกาสเป็นหนึ่งนะครับหรือคนออกลูกเป็นคนนะ เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะทราบว่าไอ้ของที่มันไม่แน่นอนเป็นยังไงนะครับ ทำไมมันถึงว่ายาก แล้วทำไมถึงว่าเราต้องการหาเลขเด็ด เพราะว่ารางวัลเลขท้ายสองตัวทราบไหมครับว่าโอกาสมันจะเป็นเท่าไหร่ อ่ะมันก็คือเลขศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้าโอกาสก็คือหนึ่งในร้อยปีหนึ่งมียี่สิบสี่งวด เพราะฉะนั้นก็จะถูกประมาณครั้งเดียวโดยเฉลี่ยภายในสี่ปี เพราะฉะนั้นใครถูกงวดที่แล้วก็ถือว่าเป็นคนโชคดีคนหนึ่ง โดยส่วนตัวนะครับ อย่างงวดที่แล้วที่ออกสี่ศูนย์สี่เนี่ยถ้าไม่ได้ทำบุญเก่าไม่มีเลขเด็ดเนี่ยไม่มีทางเลยนะครับ ในชีวิตตัวเองเนี่ยจะถูกเฉพาะ โอกาสสำคัญเท่านั้น เช่น ตอนที่เวลาเกิดลูกชายเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้ว ออกเวลาเกิดพอดี สองห้าหนึ่ง นะครับ เขาเกิดปี สองห้าสิบเอ็ด อันนั้นประมาณ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แล้วมีครั้งหนึ่งก็วันเกิดลูกสาวกับตัวเอง เกิดวันเดียวกันวันที่ แปด ตุลาก็ออก แปดแปด นะครับ แล้วก็พอซื้อรถใหม่หรือว่าพอเรามีอะไรใหม่ๆเนี่ยไปซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็ข้อแนะนำก็คือก่อนไปซื้อก็คือพยายามทำบุญเยอะๆนะครับ เพราะจะได้ผลนะ ตอนนั้นซื้อรถใหม่ก็ออก แปดห้า นะครับ แล้วสิ่งที่สำคัญพอครบรอบวันเกิดเนี่ยพยายามทำบุญตั้งแต่เช้านะครับ เพราะ เอ่อเมื่อ ปีที่แล้วครบห้ารอบพอดีนะฮะ คือหกสิบ หกสิบก็ไปซื้อ พอทำบุญปุ๊บก็ถูกนะครับ เพียงจะเห็นได้ว่า ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ถ้าไม่มีเลขเด็ด แล้วก็อยากจะพูดว่าพ่อแม่พี่น้องเนี่ย อาจจะเป็นกลุ่มคนที่โชคดีนะฮะ ได้เห็นเหตุการณ์มหัศจรรย์ในเมืองไทย ใช่ไหม อย่างเช่น งวดวันที่หนึ่งกุมภาปีที่แล้ว เรามีเลขเด็ดก็คือหกหกทั้งข้างล่างข้างบนถูกไหมครับ มีใครถูกบ้างงวดนั้น อ่า งวดนั้นนะครับ โอกาสที่จะเกิดขึ้นเนี่ย มันประมาณหนึ่งในหมื่นนะครับ เพราะว่าเลขท้ายสองตัวมันหนึ่งในร้อย เพราะฉะนั้นก็ประมาณยี่สิบสี่งวด ต่อปีก็ประมาณสักสี่ร้อยสิบเจ็ดปีจะเกิดครั้งหนึ่ง แต่ที่บอกว่าพ่อแม่พี่น้องมันโคตรโชคดีเนี่ย เพราะว่า เราเกิดอย่างนี้มาแล้วสองครั้งนะครับ คืองวดวันที่หนึ่งตุลาสี่เจ็ด อันนั้นก็ออกหกหกทั้งข้างล่างข้างบนนะครับ แต่ยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ ผมว่าเหตุการณ์คราวนั้นเนี่ยเรียกว่ามหัศจรรย์แล้วนะครับ งวดที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยต้องเรียกว่าสุดมหัศจรรย์หรือซุปเปอร์มหัศจรรย์ ใช่ไหมพ่อแม่พี่น้อง เห็นไหมครับ เพราะว่ามีทั้งสามตัวมีทั้งสองตัวสามตัวบนสองตัวล่าง ทราบไหมครับว่าโอกาสอย่างนี้กี่ปีถึงจะเปิดได้ครั้งหนึ่ง คือมันหนึ่งในพันกับหนึ่งในร้อยพอคูณกันแล้วก็คือหนึ่งในแสนก็คือ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ปีนะฮะถึงจะเกิดได้ครั้งหนึ่ง แล้วมันน่าสงสัยไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ เพราะฉะนั้น คำเฉลยจริงๆแล้วเนี่ย พี่น้องลองคิดดูนะครับ เวลาเราปีใหม่เนี่ยเราเล่นจับฉลากใช่ไหมครับสมมุติสิบคนถ้าเป็นวัยรุ่นเนี่ยเขาก็จะนัดไปทานอาหารด้วยกันแล้วเขาก็จับชื่อคนโชคไม่ดีออกใครเหลือใบสุดท้ายก็ได้ แค่สิบคนเนี่ยเราจะได้รางวัลที่หนึ่งเนี่ยมันก็ยังยากถูกไหมครับ อันนี้ลองคิดถึงดูนะครับว่า ถ้าเป็นงานปีใหม่ มีรางวัลสองแบบก็คือรางวัลที่เป็น พวก ของเช่นตู้เย็นเป็นรางวัลที่หนึ่งหรือรถนะครับรางวัลที่หนึ่งอีกส่วนหนึ่งก็เป็น ประเภทที่ให้เงินเช่นพันบาทนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามีคนสองกลุ่มพันคน อีกกลุ่มหนึ่งร้อยคน คิดดูซิว่าเราจะเป็นหนึ่งในพันคนนั้นไหม ที่จะได้รางวัลใหญ่ ยากไหมครับ ยากแล้วเราจะเป็นหนึ่งในร้อยคนอีกไหมยากไหม อันนี้คือได้ทั้งสองแบบเลยนะครับเพราะฉะนั้น สี่พัน กว่าปีจะเกิดครั้งหนึ่ง และข้อสำคัญก็คือว่า Daily News ข่าวเมื่อวานนี้อาจารย์คนสร้าง ก็ออกมาพูดว่าการล็อกเนี่ยสามารถทำได้จริง แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะต้องมีการเตรียมแผนวางล่วงหน้าซักซ้อมกันเป็น อย่างดี นะครับแต่ว่าอาจารย์เขาท่านนั้นก็ออกตัวว่า ทุกครั้งเขาจะต้องอยู่ในการออกรางวัลแต่งวดที่แล้วเขาไปต่างประเทศนะครับ แล้วก็ถ้าใครเล่นเน็ตก็จะทราบว่ามีการ เปิดคลิปพวกนี้ว่อนไปหมดนะครับว่า ถ้ามีการถ่วง บางลูกลงไปให้น้ำหนักไม่เท่ากันเนี่ยลูกที่ถ่วงก็จะตกมาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นวันที่ทดลองนั้นก็จะออกเลขแปดมานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เมื่อกี้ผม พยายามพูดคร่าวๆนะครับเพื่อได้สัมผัสว่ามันเกิดอะไรขึ้นเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ เขาก็แนะนำผมไปแล้วนะครับสำหรับที่จะเสนอก็ จะให้เข้าใจสาเหตุนะครับว่า มันมีอะไรที่ผิดปกติในอดีตนะครับเราถึงเกิดเหตุการณ์นี้แล้วก็ปัจจุบันเนี้ยมันเกิดอะไรขึ้น แล้วทำไมมันถึงผิดปกตินะครับ อันนี้ก็ได้มาจากงานวิจัยที่ทำเมื่อปีที่แล้วนะครับก็คือผลการออกรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลเที่ยงตรงจริงๆหรือปีที่แล้วนี้ต้องไปชี้แจงทั้งหมด สี่ห้า เวทีนะครับก็คือเวทีของกรรมาธิการสส แล้วก็เวทีกรรมาธิการของสวนะครับแล้วก็พวกศูนย์ต่างๆแล้วก็ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับแล้วข้อข้อสรุปวันนั้นเนี่ยสิ่งที่น่าแปลกใจนิดหนึ่งก็คือว่ามีข้อสรุปว่าควรจะเปลี่ยนเครื่องออกนี้เป็นอัตโนมัติ ปีหนึ่งผ่านมาแล้วเปลี่ยนหรือเปล่าครับ พอไม่เปลี่ยนแล้วมันเกิดอะไรขึ้น มันก็น่าสงสัยอีกนะครับว่าทำไมไม่เปลี่ยนนะครับ เพราะฉะนั้น เหตุการณ์ในอดีตเนี่ย ผมจะพยายามพูดให้กระชับนะครับว่ามันมีสี่ยุคที่เราควรดูนะครับก็คือสิบสองปีที่ผ่านมานี่มันเป็นยังไง ยุครัฐบาลคุณอภิสิทธิ์เป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นในสิบสองปีก็จะมีข้อมูลประมาณสองร้อยห้าสิบเจ็ดงวดนะครับยุคคุณอภิสิทธิ์ก็หกสิบงวดแล้วก็ยุคของคุณยิ่งลักษณ์ตอนที่เกิดเรื่องก็คือ ถึงสิบหกกุมภาพันธ์นี้ก็ประมาณสองปีนะครับและอีกช่วงหนึ่งก็จะเป็นช่วงที่ มันมีการจับการพ่นสารเคมีใหม่ๆนะครับหลังจากนั้นปีหนึ่งมันก็จะเงียบไปนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ ทำให้คน มีความคิดว่ามันต้องผิดปกติเพราะว่ามันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยที่ชัดเจนนะครับคืองวด ถ้าใครเป็นคนรุ่นรุ่นประมาณผมเนี่ยจะเห็นได้ว่า กองสลากสมัยสิบสี่ตุลาเนี่ยถูกเผาไปนะครับ แล้วมันก็จะมีเครื่องออกรางวัลใหม่ก็คือวงล้อเหล็กนะครับเพราะฉะนั้นงวดวันที่สงสัยมากที่สุดก็คืองวดวันที่สามสิบเอ็ดธันวา สองเจ็ดก็คือส่งซ้ายปรากฏว่าออกเลขเจ็ดเกือบทุกตัวเลยครับตั้งแต่รางวัลที่หนึ่งนะครับเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวคือออกสี่หนึ่งสอง สี่สามหนึ่งเจ็ด แปดเจ็ด แปดสามเจ็ด แปดเก้าเจ็ด เจ็ดสี่เจ็ด ห้าห้าเจ็ด หนึ่งห้าแปดเป็นไปได้ไหมครับ แล้วอีกงวดหนึ่งที่จับได้คาหนังคาเขานะครับแล้วก็ถูกจับกันหลายคนก็คืองวดวันที่หนึ่งกันยาสามสิบนะครับอันนั้นก็มีการใช้รีโมทล็อกวงล้อเหล็กเพราะฉะนั้นเจ้ากรรมก็บังเอิญวงล้อก็ไปติดที่หมายเลขแปดหมดนะครับก็เลยถูกจับไปหลายคนเพราะฉะนั้นงวดที่ ประชาชนรู้จักกันดีก็คืองวดที่มีการพ่นสารเคมีนะครับ คืองวดวันที่หนึ่งมิถุนาสี่สี่ก็มีการบ้วนลงไปเพราะว่า สารเคมีเนี่ยพอมันไปลงอยู่ในก้นเนี่ยพอ ภาชนะใส่ลูกบอลซึ่งเป็นพลาสติกเนี่ยพอไปแตะปุ๊บเขาใส่แว่นพิเศษเขาก็จะมองเห็นนะครับเพราะฉะนั้นงวดนั้นก็เลยไม่น่าสงสัยว่ามันจะต้องออกเล่มเลขต่ำเพราะว่าขั้นตอนของการใส่ลูกบอลเนี่ยจะใส่จากเลขต่ำลงไปก่อนเพราะฉะนั้นงวดนั้นจริงๆแล้วก็ออกหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งหนึ่ง นะครับมีใครถูกบ้างครับงวดนั้น ถ้าอยู่ต่างจังหวัดจะถูกนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเขากะล็อก ตองหนึ่งทั้งหมดแต่ว่าทำไม่สำเร็จก็เลยออกมาสามหนึ่งหนึ่ง นะแล้วงวดที่ชาวบ้านฮือฮามากก็คืองวดประมาณสี่หนึ่งนะครับตรงนั้นก็รางวัลที่หนึ่งก็จะออกห้าเก้าพวกคนต่างจังหวัดจะถูกเยอะโดยเฉพาะทางใต้เพราะถูกติดต่อกันสิบเอ็ดงวด ฉะนั้นก็งวดที่สุดมหัศจรรย์ก็คือที่เพิ่งผ่านมาปีที่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่น่าสงสัยก็คือว่า ทำไมถึงมีเลขสอดคล้องกับ รถหรือรถที่เกี่ยวข้องกับผู้นำนะครับ เพราะว่าตั้งแต่ สิบหก สิงหา ห้าสี่ เนี่ย มีการถูกติดต่อกัน สาม งวด นะ ยากไหมครับการที่เราจะมีญาติพี่น้องได้รางวัลเนี่ยติดต่อกันทั้งสามครั้งในการจับฉลากยากไหมครับ ยากนะหลังจากนั้นไม่นานก็จะถูกมาอีกสามครั้งก็เป็นหกครั้ง นะครับแล้วก็พองวดหนึ่งกุมภาพันธ์ห้าหกก็จะเป็นเจ็ดครั้งแต่งวดที่เราเพิ่งผ่านมาก็จะเป็นแปดครั้งมีนายกคนไหนที่ เบอร์เลขท้ายถูกรางวัลที่หนึ่งบ้างไหมครับ ไม่มีนะครับ นะครับงั้นก็น่าสงสัยนะครับแต่ว่า มันก็จะชัดเจนขึ้น เพราะฉะนั้นในส่วนที่ออกรางวัลเราคงต้องเข้าใจนะครับพอดีเวลาอาจจะสั้นนิดหนึ่งก็จะพยายามกระชับอีกนิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น ที่เราเห็นออกกำลังเนี่ยเขาเรียกลาดกระบังหกนะครับ ใช้มาสิบสองปีเพราะฉะนั้นของที่ใช้มานานเนี่ย คนจะรู้ทางไหมครับว่ามันจะ เป็นยังไงบ้างคนก็เริ่มรู้ใช่ไหมครับว่ามันมีลักษณะการหมุนอย่างไรนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงของคุณอภิสิทธิ์ก็หกสิบงวดนะครับช่วงของรัฐบาลปัจจุบันตั้งแต่ห้าสี่ขึ้นมานะครับแล้วก็ช่วงที่มีการจับได้ใหม่ๆนะครับก็คือ เอ่อช่วงนั้นก็จะใช้ก่อนลาดกระบังหกก็จะเป็นพวกตักเอานะครับ เพราะฉะนั้นลาดกระบังหกถ้าเราจำได้นะครับ มันก็จะเป็นลูกพลาสติกใช่ไหมครับมีตลับทรงกลมใส่ แล้วเวลาหมุนเนี่ยก็จะเป็นทรงกลมนะฮะข้างหลังทึบพอหมุนหมุนไปปุ๊บ ก็จะมีรูให้ลูกตกเพราะฉะนั้น พ่อแม่พี่น้องสังเกตไหมครับว่า ภาชนะมันไม่ได้ใหญ่มาก นะครับพอหมุนเนี่ยถ้าเป็นผู้หญิงหมุนก็จะเบาหน่อยถ้าผู้ชายหมุนก็จะ เร็วหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่ลูกที่อยู่กลางๆเนี่ยมันจะตกเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับฉะนั้นก็เป็นสาเหตุนะครับจากการดูข้อมูลมาย้อนหลังสิบสองปีเนี่ย เพราะฉะนั้นเลขที่ออกมากเนี่ยก็จะเป็นเลขที่อยู่กลางๆนะครับเช่นเจ็ดเจ็ดหกหก เลขสูงๆเช่นเก้าเก้านี้จะไม่เคยออกเลยนะครับแปดแปดก็เพิ่งออกมาครั้งเดียวนะครับ ทีนี้ช่วงเวลาที่สิบสองปีผ่านมาเนี่ยนะครับ เอ่อ เราก็บอกว่าการหมุนรางวัลที่หนึ่ง ไม่เที่ยงตรงนะครับเพราะว่าที่เราตรวจสอบก็คือสามหลักสุดท้าย นะครับ แล้วเลขห้าก็ไม่ทราบเป็นอะไรนะเลขกลางๆเนี่ยมันจะออกเยอะนะฮะห้าก็จะออกสามสิบห้าครั้งโดยเฉลี่ยจะ ออกสักยี่สิบหกครั้งนะครับ เพียงขอ สไลด์ข้อมูลนิดหนึ่งนะครับ นะ พอดีไม่เห็นเลยนะฮะ เห็นไม่เห็นก็คงไม่เป็นไรนะมันบัง เพนก็ออกทั้งหมดเลขซ้ำๆกันเนี่ยจากสองร้อยห้าสิบเจ็ดเนี่ยก็จะออกทั้งหมดสี่สิบเจ็ดครั้งนะครับหรือคิดไปประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ซึ่งมันมากกว่าที่ควรจะเป็นถึงสองเท่าเพราะว่า เลขสองตัวที่ซ้ำๆกันเนี่ยมันเป็นไปได้แค่สิบวิธีนะครับเอ่อร้อยวิธีนะครับก็คือตั้งแต่ศูนย์ศูนย์ถึงเก้าเก้านะครับ เพราะฉะนั้นก็ ของมันก็จะมีอะไรปกติและพอดูเลขท้ายสองตัวนะครับมันก็จะมีเลขซ้ำสามสิบเอ็ดครั้งในสองร้อยห้าสิบเจ็ดครั้งก็ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่เลขท้ายสองตัวไม่มีปัญหามากเนื่องจากว่า ช่วงนั้นเป็นการออกครั้งสุดท้ายเพราะฉะนั้นการจับตาดูของประชาชนก็จะละเอียดเพราะฉะนั้นการทำตรงนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นใน สามสี่ งวดที่ผมพูดถึงเนี่ย ถ้าดูแล้วเนี่ยมันก็จะมีความไม่ค่อยเที่ยงตรงนะครับในการออกเลขท้ายสามตัวของรางวัลที่หนึ่งแต่เลขท้ายสองตัวไม่ค่อยมีปัญหามาก แต่สิ่งที่เป็นความจริงก็คือว่า ถ้ามีการจับกุมเมื่อไหร่ นะ หลังคืองวดที่มีการจับกุมก็คือหนึ่งมิถุนาสี่สี่เนี่ยหลังจากนั้นหนึ่งปีเนี่ย ไม่มีใครกล้าทำอะไรนะฮะคือเที่ยงตรงทุกอย่างนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการพิสูจน์ว่าถ้าเราทำการเข้มงวดมันก็จะไม่มีใครกล้าที่จะทำอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีศึกษาถ้าใครสนใจก็ลองดูในเว็บไซต์ของศูนย์หนังสือจุฬานะครับก็จะมีอยู่ในนั้นนะครับแต่ว่าสิ่งที่ชัดเจนก็คือว่ารางวัลที่หนึ่งเนี่ยถ้าดูย้อนหลังไปไม่รวมปีนี้นะครับเจ็ดเจ็ดก็จะออกมากนะครับออกสิบครั้งสองสองก็จะออกเยอะหน่อยแปดครั้งนะครับ ทีนี้ ในปัจจุบันนะครับมันเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปัจจุบันก็คือหลังจากที่มันมันเกิดเหตุการณ์ ที่หกหกออกไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เช็คดูว่าในหนึ่งปีเนี่ยมันมีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นหนึ่งปีเนี่ย ก็จะมีนักวิชาการหลายคนออกมาท้วงติ่งมีสื่อหลายคนปรากฏว่า รางวัลที่สำคัญเช่นรางวัลที่หนึ่งเลขท้ายสองตัว ไม่มีใครกล้าทำอะไรผิดปกตินะครับเที่ยงตรงหมดนะครับคือ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็ยิ่งเป็นการตอกย้ำว่าถ้าผู้รับผิดชอบเช่นสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลประชาชนเอาใจใส่เนี่ย มันก็จะเป็นความเป็นธรรมกับเรานะครับ ทีนี้ปัญหาต่อไปก็คือว่า อะไรที่มันทำให้ผิดปกติได้นะครับ การออกรางวัลก็คงทราบว่ามันมีอุปกรณ์การออกรางวัลมีการดูแลและเก็บรักษามีขั้นตอนการออกรางวัลมีการกำหนดรางวัลนะครับ เพราะฉะนั้นอุปกรณ์เนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อน สิบสี่ ตุลาเนี่ย ตอนนั้นใช้อัตโนมัตินะครับแล้วก็ ทางนิสิตนักศึกษาที่มีความเชื่อว่านี่มันมอมเมาประชาชนนะครับก็เลยได้เผากองสลากตรงนั้นเสีย ก็เลยต้องมาเปลี่ยนทำเป็นแบบใหม่ก็คือวงล้อพลาสติกนะครับ เพราะฉะนั้นพอทำวงล้อพลาสติกก็ยังไม่ค่อยมีปัญหามากก็มาเปลี่ยนเป็นวงล้อเหล็กนะครับพอเปลี่ยนวงล้อเหล็กเท่านั้นแล้วก็มีการล็อกด้วยรีโมทคอนโทรลแล้วก็มาตักตักนะฮะที่ใช้อุปกรณ์ตักตักก็ตอนนั้นผมไปท้วงติงแล้วว่า ภาชนะเนี่ยมันมองเห็นเลยนะครับมันเป็นรูเนี่ยมองเห็นทุกลูกเลยนะเพราะฉะนั้นถ้าใครทำตำหนิได้ตั้งแต่ปีสี่หนึ่งเนี่ยก็จะทำให้มีการ ทุจริตได้เขาก็ บอกว่าไม่มีทางนะครับ หลังจากนั้นผ่านมาสามปีใช่ไหมครับพอถึงมิถุนาสี่สี่ คนที่ตั้งใจจะ ทำการทุจริตเนี่ยเขาก็เก่งกว่านั้นอีกนะครับเขาเหมาคนทุกคนเข้าไปเลยนะครับอยู่ในห้องออกรางวัลเป็นคนของเขาหมด และในหกหลักที่เป็นไปได้เนี่ยจะมีสามหลักที่เป็นประชาชนเพราะฉะนั้นก็เขาก็ส่งคนของเขาไปแล้วก็มีการทำเสียงดังพอทำเสียงดังปุ๊บคนหันไปเขาก็พ่นสารเคมีลงไปนะครับแต่ว่าขั้นตอนเนี่ยมันทำให้จับได้ง่ายว่ามันมีการทำไม่ดีเพราะว่าขั้นตอนของเขาเนี่ยใส่เลขต่ำลงไปก่อนเพราะฉะนั้นมันสาเหตุนั้นมันถึงออกสามหนึ่งหนึ่งนะครับมันก็จะง่ายมาก เพราะฉะนั้นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าอุปกรณ์เนี่ย มันจำเป็นจะต้องเปลี่ยนเป็นอัตโนมัติ นะครับเราต้องเรียกร้องให้เขาเปลี่ยนเป็นอัตโนมัติใช่ไหม เพราะว่าถ้าคนไปยุ่งเนี่ยเนื่องจากว่าความโลภมันมีนะครับแล้วก็ผลตอบแทนจากพวกหวยใต้ดินมันก็เยอะมันก็เลยทำให้คนที่จะทำให้มันเกิดการผิดปกติขึ้นผมผมมีความเชื่อลึกๆนะครับว่าโดยส่วนใหญ่คนของสำนักงานเนี่ยคงมีความตั้งใจดีโดยส่วนใหญ่คนที่ออกแบบอุปกรณ์ก็คงตั้งใจดี แต่คนที่พยายามที่จะหาผลประโยชน์ก็คงจะต้องพยายามทำให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปเปลี่ยนเป็นอัตโนมัติซึ่งทั่วโลกเขาก็จะใช้กันนะครับมันก็จะลดปัญหาตรงนี้ได้การดูแลเก็บรักษาก็มีปัญหานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ถึงแม้จะใช้ผู้ใหญ่ดูแลแต่ว่าก็เป็นคนข้างในหมด นะเพราะฉะนั้นถ้าพอมันมีเกิดเรื่องคนก็ไม่ค่อยเชื่อว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับว่าสุจริตไหม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วก็จะต้องมีคนข้างนอกเข้าไปตรวจสอบโดยเฉพาะถ้าเป็นจากพวกสรรหาพวกสวอะไรที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับพรรคการเมืองก็จะเป็นดีเพราะฉะนั้นก็ต้องมีคนภายนอกตรวจสอบ ขั้นตอนการออกรางวัลเหมือนกันนะครับบางขั้นตอนเนี่ยสมัยก่อนถ้าประชาชน ผู้ฟังดูนะครับ มันก็จะมีการเจาะจงนะครับว่าเอาเครื่องหมายเลขต่ำออกก่อน เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นการเหมือนกับว่ามีทางที่จะทำได้ เพราะเวลาที่ออกรางวัลเนี่ยสิ่งที่สำคัญก็คือว่า ต้องไม่ให้ใครเจาะจงทำอะไรได้นะครับ เพราะฉะนั้นเลขมันก็จะออกมาอย่างที่ควรจะเป็น เพราะฉะนั้นสังเกตได้ง่ายนะครับ ทุกครั้งที่ มีการพูดว่ามันมีปัญหาหนึ่งปีให้หลัง ก็จะเงียบไปนะครับ เพราะฉะนั้นงวดที่แล้วมันก็พ้นหนึ่งปีพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นก็พยายามตรวจสอบกันอีกนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือรางวัล การกำหนดรางวัลเนี่ยมันไม่ทัดเทียมหวยใต้ดินเลยใช่ไหมครับ เพราะหวยใต้ดินเนี่ยถ้าเราถูกสามตัว หนึ่งบาทเราก็ต้องได้ห้าร้อยหรืออย่างน้อยสี่ร้อยขึ้นไปถูกไหมครับ ถ้าเป็นสองตัวเขากำหนดไว้แปดสิบแต่จริงๆก็อาจจะได้แค่ห้าสิบ หกสิบถึงเจ็ดสิบ แล้วเรายังมีเลขโต๊ดเลขวิ่งเลขอะไรสารพัดเลขใช่ไหมครับแถม ซื้อก่อนผ่อนทีหลังได้อีก ถูกไหมครับ ของรัฐบาลสามตัวเป็นยังไง ซื้อ เสียเงินเท่าไหร่สี่สิบบาท ถ้าซื้อเป็นชุดก็แปดสิบแต่จ่ายจริงก็ร้อยหนึ่งได้รางวัลมาเท่าไหร่ครับ ได้แค่ สองพัน ถูกไหม เพราะฉะนั้นอัตราต่อรองตรงนี้แค่หนึ่งต่อยี่สิบในขณะที่หวยใต้ดินนี้ประมาณหนึ่งต่อหกสิบขึ้นไป นะครับถ้าสามตัวยิ่งแล้วใหญ่นะครับมีสี่รางวัลก็จริงอ่ะแต่เราถูกแล้วเนี่ยเราจะได้ สองพัน บาทนะครับ ถ้าซื้อร้อยหนึ่งก็จะได้ สี่พัน ถูกไหมซื้อสองใบจ่ายคู่หนึ่ง เพราะฉะนั้นอัตราส่วนมันแค่หนึ่งต่อหนึ่งร้อยหกสิบในขณะที่หวยใต้ดินนี้หนึ่งต่อสามร้อยหก สามร้อยห้าสิบขึ้นไปจนถึงห้าร้อย เพราะฉะนั้นถ้าไม่ปรับตรงนี้ไม่มีทางหรอกนะครับที่จะไปทำให้หวยใต้ดินหมด แล้วอย่าไปพูดว่า เงินที่หวยใต้ดินนี้เป็นแสนล้านเนี่ยยังไงยังไงเนี่ยถ้าเราทำซะเองเนี่ยทำหวยบนดินซะเองเงินแสนล้านนี่จะกลับมามีทางเป็นไปได้ไหมครับ ใช่ไหมฮะคนคนเคยมีเค้กอยู่ในมือเค้กก้อนใหญ่ด้วยมีทางเหรอครับเขาจะไม่บ่อยเขาจะแบ่งเค้กมาง่ายๆ ไม่มีทางนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องสร้างเงื่อนไขของรางวัลเนี่ย ทำให้ดีขึ้น และสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เช่นรางวัลที่สองถึงห้าเนี่ยในชีวิตใครมีใครถูกง่ายๆไหมครับ มีคนเคยถูกไหมครับรางวัลที่สองถึงห้า เงียบเลย ถ้าฝันแล้วเนี่ย ฝันได้หกตัวเนี่ย ไปหาซื้อได้ไหมครับ ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็รางวัลพวกนี้อย่าไปทำนะครับไม่มีประโยชน์อะไรนะครับฉะนั้นสิ่งที่ควรทำก็คือเพิ่มจำนวนรางวัลของที่เป็นไปได้คือสองตัวสามตัวนะฮะเพราะสองตัวก็สี่ปีเราจะถูกได้สักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นสามตัวก็ สักประมาณใกล้ๆสี่สิบปีนะฮะถึงจะถูกได้สักครั้งหนึ่งถ้าโชคดี นะครับ แล้วข้อสำคัญก็คือว่าที่น่าเป็นห่วงก็คือ โพลนี้น่าที่ออกมาเนี่ยนะครับ สำหรับคนซื้อหวยเนี่ยครึ่งประเทศ คนที่อยู่เล่นกิจการนี้ยี่สิบล้านคน เพราะฉะนั้นถ้าเราทำไม่ดีมันก็เหมือนกับทำให้คนของเรานี่ขาดคุณภาพนะครับคือเชื่อว่ามันจะมีทางที่ได้มาง่ายๆนะ แล้วก็คนซื้อหวย ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเชื่อว่าล็อกเนี่ยถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าไม่ซื้อพวกไม่ซื้อมี สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเชื่อว่าล็อกเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพียงความน่าเชื่อถือมันลดลงไปมากไหมครับ อ่า งั้นโดยสรุปนะครับ กิจการพวกนี้เนี่ยมันเป็นของรัฐนะครับ เอาเงินของประชาชนโดยเฉพาะคนที่ อยู่ในฐานะที่จำเป็นจะต้องเสี่ยงโชคนะครับมันเป็นความหวังของคนจนเนี่ยแล้วมาทำแบบเหมือนแบ่งเค้กให้ใครก็ได้ที่ ได้ข้อมูลเด็ดไปอย่างนี้มันยุติธรรมไหมครับ นะครับ ฉะนั้นสิ่งที่เป็นของรัฐต้องทำเพื่อประชาชนจริงๆนะครับก็ต้องทำให้มันเที่ยงตรง ทำให้มันตรวจสอบได้แล้วก็ต้องกระจายรายได้นะครับกระจายรายได้ก็คือเพิ่มในสิ่งที่มันเป็นไปได้ก็คือรางวัลเลขท้ายสองตัวสามตัวเพิ่มรางวัลไป แล้วข้อสำคัญก็คือว่าทราบไหมครับว่าแต่ละงวดเนี่ยเงินเข้าแผ่นดินเนี่ยปีละเท่าไหร่ ปีละประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านนะครับ นี่หัก หักพวกที่เอาเบี้ยใบ้รายทางพวกยี่ปัวสาปัวพวกอะไรไปต้องเยอะแล้วนะครับยังเหลือต้องเท่านี้ นะครับ แล้ว ข้อที่น่าชื่นใจก็คืออนุกรรมการของวุฒิสภาชุดหนึ่งเนี่ยพยายามที่จะขอเงินส่วนนี้มางวดละประมาณสองร้อยยี่สิบล้านนะครับ มาทำเพื่อเด็กนะครับ ก็คือจะขอตั้งกองทุนพัฒนาสังคมเพราะฉะนั้นสิ่งที่อยากฝากไว้ก็คือว่าช่วยกันเรียกร้องให้มีการตั้งกองทุนพัฒนาสังคมเพื่อเยาวชนของเรานะครับสลากเพื่อสังคมอย่างเงี้ยเป็นสิ่งจำเป็นนะครับเพราะตรงนี้จะทำให้คนของเรามีคุณภาพนะครับ แล้วถ้าคุณไปดู ถ้า พ่อแม่พี่น้องไปดูสลากต่างประเทศนะครับ เขาไม่ทำแบบนี้เหรอนะครับเขาให้ สุ่มจริงทั้งหมด หกหลักจากหมายเลขหนึ่งจนถึงสี่สิบเก้า นะครับหรือหนึ่งถึงห้าสิบห้า แล้วสิ่งที่เขาโปร่งใสก็คือว่าพอถูกนี่เขาจ่ายเยอะมาก เพราะว่ามันโอกาสเนี่ยมันไม่ได้ถูกง่ายๆเพราะต้องถูกทั้งหกหลักแต่ว่ามันก็คือสลับกันก็ได้ และสิ่งที่เขายุติธรรมมากก็คือว่าเขาจะมีสถิติให้ดูหมดนะครับว่า เลขไหน มันเกิดเท่าไหร่เพราะฉะนั้นเราก็จะพอศึกษาได้ว่าเราควรจะซื้ออะไรนะครับของเราเคยเห็นไหมครับว่าเลขไหนเกิดบ่อยเลขไหนไม่เกิดบ่อยเคยไหมครับ นะครับ งั้น สรุปสุดท้ายก็คือนะครับ สิ่งที่มาหรือทำงานนี้ต่อเนื่องมาสามสิบปีนะฮะ ผมทำมาสามสิบปีเพราะว่า ไปต่างจังหวัดบ่อยสมัยเป็น นิสิตสิ่งที่เห็นก็คือว่า เห็นบางส่วน นอนกอดวิทยุเวลาหวยออก เจ้ามือบางคนตัวสั่นพับๆประชาชนบางคนก็เดินไปขูดนู่นขูดนี่ แบงก์ก็มองแล้วก็คิดว่าสักวันหนึ่งจะต้องทำเรื่องนี้นะฮะพอทำไปเรื่องนี้สิ่งที่หวังก็คือว่าอยากได้ ทำให้ประชากรของเรามีคุณภาพนะครับ เพื่อไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นจะดูอะไรก็ต้องรู้ว่ามันเป็นไปได้ไหม นะครับไม่ใช่ว่า พอเขาเอาอะไรที่เป็นประชานิยมมานะครับถ้าเราได้มาง่ายเราก็ใช้ง่ายจริงไหมครับ แล้วมันทำให้เราเป็นไง ก็หวังลมๆแรงๆว่าเราน่าจะได้อย่างเช่นโครงการรับจำนำข้าวใช่ไหมครับ นะครับ เลขเด็ดเนี่ยมันไม่มีบ่อยเลยนะครับเลขเด็ดมันจะมีก็ต่อเมื่อว่า มันมีความจำเป็นในการที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อให้เกิดสิ่งที่เขาหวังไว้ แผงก็หวังว่า สักวันหนึ่งนะครับ ถ้าเราปฏิรูปสำเร็จ ก็จะทำให้ คนไทยมีชีวิตที่ดีนะครับ เราหวังจะเห็นวันนั้นไหมครับ เพราะฉะนั้นขอให้สู้ต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบพระคุณมากค่ะ รองศาสตราจารย์ดรธีระพรวีระถาวรค่ะงวด